สวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเขลางค์นครนะครับ เมืองโบราณที่เป็นต้นกำเนิดของลำปางปัจจุบันนี้แหละครับ อายุตั้งพันกว่าปี หลักฐานก็มีทั้งโบราณคดี มีทั้งตำนาน อย่างที่เราไปเจอข้อมูลจากวิดีโอ YouTube มา ก็น่าสนใจมากๆเลยครับเรื่องนี้ โดยเฉพาะชื่อเมืองเขลังเนี่ยครับ คือก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่า เอ๊ะ มาจากไหนกันแน่ แล้วก็มีสมญานามเมืองที่ไม่สิ้นคนดีนี่อีก เหมือนอยุธยาเลยนะครับ น่าคิดดี
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะลองมาดูกันนะคะว่า จุดเริ่มต้นจริง ๆ พัฒนาการช่วงแรก ๆ ของเมืองนี้เป็นยังไง รวมถึงทฤษฎีการสร้างเมืองที่มันก็มีหลายแบบเหมือนกันนะคะ น่าสนใจดีค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาลองคลี่คลายเรื่องนี้กัน เริ่มจากทฤษฎีแรกเลยไหมครับ ที่ว่าเกี่ยวกับชาวมอญโบราณ
ค่ะ ทฤษฎีนี้
เขาว่าชื่อเคหลังอาจจะเพี้ยนมาจากคำมอญอย่างพลัง หรือคาราง ที่แปลว่าขันหรือชามใช่ไหมครับ
อืมอืม
ตามรูปทรงดอยเคหลังที่เป็นที่ตั้งเมือง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เพราะถ้าเราดูบริบทอิทธิพลของวัฒนธรรมมอญสมัยนั้นนะคะ ที่เคยรุ่งเรืองแถวนี้ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าราชวงศ์ที่สร้างเมืองอาจจะมีความสัมพันธ์กับชาวมอญ
ครับผม แต่ทีนี้ก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งอีกเรื่องเล่าหนึ่งที่แบบว่าเราอาจจะคุ้นหูกันมากกว่า
อ๋อค่ะค่ะ
คือตำนานพระนางจามเทวี
ใช่เลยค่ะ ตำนานพระนางจามเทวี
ที่เล่าว่าเมืองนี้สร้างประมาณพศ 1223 นะครับ หลังจากที่พระนางครองหริภุญชัยหรือลำพูน แล้วก็ประสูติโอรสแฝดมหายศกับอนันตยศ แล้วเรื่องก็คือเจ้าอนันตยศเนี่ยอยากจะสร้างเมืองใหม่
ค่ะ
ก็เลยมีฤาษีวาสุเทพ แนะนำให้ไปพบพรานขลางกับสุพรหมฤษี แล้วก็ช่วยกันหาทำเลดีๆ ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำวัง
อืม ฝั่งตะวันตก
ครับจนเกิดเป็นเมืองขลางนครขึ้นมา แล้วก็สถาปนาเจ้าอนันตยศเป็นกษัตริย์องค์แรกเลย ใช้ชื่อว่าพระเจ้าอินทวร
ค่ะ ตำนานนี้ก็จะผูกเรื่องขลางนครเข้ากับหริภุญชัยอย่างที่คุณว่าเลยชัดเจนมาก
ครับผม
ซึ่งอันนี้มันก็น่าสนใจตรงที่ว่ามันพอจะมีหลักฐานทางโบราณคดีมาสนับสนุนอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ อย่างผังเมืองยุคแรกๆที่ตำบลเวียงเหนือเนี่ยค่ะ เขาพบเป็นผังเมืองรูปวงรีคล้ายๆหอยสัง
อ๋อ คล้ายหอยสัง
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเหมือนกับที่หริภุญชัยเลย ขนาดก็ประมาณ600คูณ1,400 เมตร แล้วก็มีการพูดถึงชื่อประตูเมืองเก่าๆด้วยนะคะ อย่างประตูม่า ประตูผาบบ่อง ประตูท่านนาง ประตูนกกด ประตูตาล
โห หลายประตูเลย
ใช่ค่ะ แสดงว่ามันก็เป็นเมืองใหญ่ มีการวางแผนผังไม่ใช่แค่ชุมชนเล็กๆ ธรรมดา เป็นศูนย์กลางการเมืองได้เลย
ครับ แล้วนอกจากตัวเมืองหลักนี้ยังมีอะไรอีกไหมครับ
มีค่ะ มีแนวคิดเรื่องเวียงบริวารด้วยนะคะ คือเหมือนเป็นเมืองเล็กๆ ที่ตั้งอยู่รายล้อมนะคะ
อ๋อ เวียงบริวาร
ค่ะ ทำหน้าที่ต่างกันไป อย่างเวียงพระธาตุลำปางหลวง อันเนี้ยน่าจะเป็นศูนย์กลางทางศาสนา ส่วนพวกเวียงใจ เวียงฮอก เวียงตาลอะไรพวกนี้ก็น่าจะเหมือนเป็นเมืองหน้าด่าน เป็นป้องปราการช่วยป้องกันเส้นทางที่จะเข้ามาถึงเขลางค์นคร
โอ้โห แสดงว่ามีการวางระบบป้องกัน โครงสร้างสังคม ศาสนา ไว้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ตั้งเมืองขึ้นมาลอยๆ แล้วทีนี้พอผ่านยุคก่อตั้งตามตำนานพระนางจามเทวีไปแล้ว เรื่องราวมันเป็นยังไงต่อครับ ความสัมพันธ์กับทางหริภุญชัยยังเหมือนเดิมไหมฮะ
ก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญนะคะ ประมาณพศ 1801 ค่ะ อันนี้ตามตำนานมูลศาสนากับชินการมาลีปกรณ์นะคะ เขาเล่าว่ามีคนชื่อพญาอามาตย์
พญาอามาตย์
ค่ะ ซึ่งอยู่ที่เขลางค์นครเนี่ยแหละค่ะ ได้ยกทัพไปยึดเมืองหริภุญชัยได้สำเร็จ
อ้าวเหรอครับ กลายเป็นว่าเขลางค์นครมีบทบาทขึ้นมา หรือว่ามันสะท้อนว่าตอนนั้นหริภุญชัยอาจจะเริ่มอ่อนแอลง
ก็ อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ คือหลังจากนั้นเชื้อสายของพญาอามาตย์ก็ได้ปกครองทั้งสองเมืองเลยนะคะ ทั้งหริภุญชัยทั้งลำปาง อยู่ประมาณสัก 34 ปี ก่อนที่อาณาจักรล้านนาจะเริ่มมีอำนาจมากขึ้น
ครับล้านนามาแล้ว
ใช่ค่ะ พระยามังรายก็ทรงผนวก ทั้งหริภุญชัยแล้วก็เขลางค์นครเข้าเป็นส่วนหนึ่งของล้านนาไป
โอ้โห ฟังดูแล้วประวัติศาสตร์เขลางค์นครนี่ มันมีหลายช่วงหลายยุคสมัยซับซ้อนจริง ๆ นะครับ ที่เราคุยกันนี้เหมือนเป็นแค่ภาพรวมๆ ช่วงต้นๆเองด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ จริง ๆ มีนักประวัติศาสตร์บางท่านแบ่งยุคของลำปางได้ละเอียดกว่านั้นอีกนะคะ บางทีแบ่งได้ถึง 6 ยุคเลย
ครับผม งั้นถ้าให้สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ เกี่ยวกับเขลางค์นคร เราเห็นภาพการสร้างเมืองการตั้งรกราก มีตำนานความเชื่อเข้ามาเกี่ยว แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอำนาจการขยายตัว
คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือการที่เมืองนี้มันดำรงอยู่มาได้ ผ่านยุคสมัยต่างๆ ผ่านการเปลี่ยนแปลงผู้ปกครอง ถูกผนวกเข้ากับอาณาจักรที่ใหญ่กว่า คือมันเป็นพลวัตทางประวัติศาสตร์ที่เราก็เห็นได้ทั่วไปนะคะ ในหลาย ๆ พื้นที่ แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องราวของเขลางค์นครเอง มันก็มีรายละเอียด มีตำนาน มีเอกลักษณ์ของตัวเอง การปรับตัว ความยืดหยุ่นของเมืองของคนในเมืองเนี่ยแหละค่ะ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เมืองนี้ยังคงอยู่รอดมาได้
นั่นสินะครับ พอกลับไปนึกถึงสมญานามเมืองที่ไม่สิ้นคนดี ที่ใช้เรียกทั้งลำปาง หรือแขลงนครเดิมแล้วก็อยุธยาด้วย พอมาฟังเรื่องราวความผันผวน การเปลี่ยนแปลง การปรับตัว การอยู่รอด มันก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า ความหมายจริง ๆ ของคำว่าไม่สิ้นคนดีเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
อืม
อะไรคือแก่นหรือคือสิ่งที่ทำให้เมืองเหล่านี้ถูกจดจำแบบนั้น ท่ามกลางความรุ่งเรือง ความล่มสลายในหน้าประวัติศาสตร์ ก็น่าจะเป็นคำถามที่ น่าสนใจให้เราเก็บไปคิดกันต่อได้นะครับ